ท่านนายกครับเวทีอาเซียนญี่ปุ่นเมื่อช่วงเช้า2เบรกเลยครับ
ครับ
เราเสนออะไรไปบ้างครับในเวทีนี้ในฐานะที่เราเป็นผู้ประสานงานอาเซียน
คือจริงๆแล้วเนี่ยก็มีการกล่าวรายงานนะครับก็เป็นการที่เรา อาเซียนกับญี่ปุ่นมีความสัมพันธ์มาครบ50 ปี ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเศรษฐกิจใหญ่อันดับที่3ของโลกนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นคู่ค้ารายใหญ่ ของอาเซียน จริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าจริงๆเป็นรายใหญ่ที่สุดที่ลงทุนในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับลงทุนในประเทศไทยเยอะสุดอะ ญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยเราประเทศไทยให้ความสำคัญ นะครับเรามีการพูดคุยกันถึงเรื่องหลายๆเรื่อง นะครับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับญี่ปุ่น ไม่ว่าในระดับภูมิภาคในระดับเรื่องการลงทุน นะครับการท่องเที่ยว การลงทุนทางด้านพลังงานสะอาด นะครับทางด้าน digital economy ซึ่งเราคิดว่าจะเป็น ทิศทางเศรษฐกิจใหม่ที่จะทำให้เศรษฐกิจบูมกลับมาได้เรื่อง connectivity นะครับ เรื่อง การที่เราเป็น heart to heart partner ใจถึงใจ
อืม
นะครับซึ่งนี่เป็นเรื่องสำคัญ
อืม
ในความเป็นคนอาเซียนด้วยกันใช่ไหมครับเพราะเรื่องที่เรามีความผูกพันกันในด้านจิตใจเนี่ย นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ เกิดความสัมพันธ์จากประชาชนที่มีความสัมพันธ์กันอย่างแน่นแฟ้น
อืม
นะครับซึ่งระยะหลังนี่เราเองเรื่องของการท่องเที่ยวเองเนี่ยเราก็มีการเข้าออกได้อย่างสบายที่ทางญี่ปุ่นแล้วก็ไทยก็จะไม่จำเป็นต้องมีวีซ่า
อืม
แล้วก็มีการยกระดับอีกว่าตอนนี้ทำธุรกิจนักธุรกิจญี่ปุ่นก็ไม่ต้องมีวีซ่าในการเข้าประเทศไทย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เรามีการผูกพันกันค่อนข้างเยอะ ท่าน นายกญี่ปุ่นเองก็กล่าวสุนทรพจน์เกี่ยวกับเรื่องเมสซี่เจซึ่งผมรู้สึกไม่แน่ใจว่ากำลังจะทวีตเนี่ยไปว่าท่านก็กล่าวถึงเมสซี่เจเลยว่ามาที่นี่ก็ popular มาก
อืมอืม
นะครับก็อยากให้มี ลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นอีกซึ่งผมก็ตกใจนะ
อืม
พอท่านกล่าวสุนทรพจน์เป็น closing speech อันหนึ่งของ session หนึ่งเนี่ยก็บอกว่านี่เรื่องใจถึงใจเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเมสซี่เจมาที่เนี่ย คนก็รักมากมายเป็นคนที่ชื่นชม
อืม
นะครับก็แสดงถึงไมตรีจิตซึ่งทั้งสองประเทศมีด้วยกันมานะครับมีหลายเรื่องครับมีเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ แล้วก็มีเรื่องของ ไป 4i พบกับอเมริกัน2คน ด้วยกับทางท่านนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นซึ่งเพิ่งไปพบมาเมื่อกี้เนี่ยก็มีการพูดคุยกันเรื่องการลงทุนธุรกิจ
อืม อืม ครับ
แล้วก็รายงานให้ท่านทราบถึงเรื่องที่ผมมาก่อน มาพบปะพูดคุยกับบริษัทยานยนต์7บริษัท
ครับ
ที่ต้องการการเปลี่ยนผ่านไปด้วยความ อย่างสบายเรื่องของเปลี่ยนจากสันดาปไปเป็น EV นะครับซึ่งก็ให้ความมั่นใจกับท่านว่าญี่ปุ่น มีบุญคุณกับเราลงทุนกับเรามามากนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องการดูแล
อืม อืม
นักลงทุนญี่ปุ่น supply chain ทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญสูงสุด นะครับท่านเองท่านก็ขอบคุณแล้วก็มีความสบายใจนะครับ แล้วก็มีการพูดคุยกันอีกถึงเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เพราะญี่ปุ่นเองก็ทราบกันดีอยู่เขาเก่งเรื่องนี้
อือฮึ
ก็อยากจะมีการช่วยพัฒนาด้วย
อือฮึ
แล้วก็มีบริษัทไทยหลายๆบริษัทว่าพลังงานทดแทน หรือว่าเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องงานให้การบริการโรงแรม เราเองเราก็มาลงทุนที่นี่
อือฮึ
นะครับแต่ว่าแน่นอนญี่ปุ่นลงทุนที่เราเยอะกว่าเยอะ ก็ไม่อยากให้ท่านลืมว่าเรามีคนลงทุนที่นี่เหมือนกันนะครับก็ฝากท่านไปให้ช่วยดูแลคนไทย
อือฮึ อืม
ซึ่งท่านก็ให้ความกรุณาว่าเดี๋ยวจะดูแลให้นะครับ แล้วก็เรื่องของ อีกเรื่องหนึ่งที่พูดคุยกันก็คือเรื่องของOECD ก็คือ Organization for Development Cooperation and Development ซึ่งมีอยู่ประมาณ 30 กว่าประเทศ มีประเทศใหญ่ๆเท่านั้นที่เป็น member อยู่
อือฮึ
ซึ่งเรายังไม่เป็นนะครับซึ่งทางญี่ปุ่นก็เชื้อเชิญให้เรา
อือฮึ
เชิญเข้าไปร่วมประชุมด้วยคราวหน้าแล้วก็อยู่ใน
อืม
process ของการสมัครงาน สมัครเข้าไปเป็น member อยู่
อือฮึ
นะครับ ประเทศที่อยู่ก็มีออสเตรเลีย เบลเยียม แคนาดา ชิลี เดนมาร์ก นะครับ ฝรั่งเศส เยอรมนี อิสราเอล เกาหลี เม็กซิโก นิวซีแลนด์ สเปน สวิส อเมริกา
อือฮึ
สหราชอาณาจักร
อืม
ประเทศใหญ่ๆทั้งนั้น เพิ่งถ้าเกิดเราเข้าไปเป็น member ได้เนี่ย
อือฮึ
ก็หรือว่าได้รับการ recognize ว่าได้รับเข้าประชุมเนี่ย เรื่องการเจรจาทางด้านสนธิสัญญาการค้าก็จะทำได้ดีขึ้น อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก นะครับแต่ว่าเราไม่ต้องไปขอญี่ปุ่นเขาก็เชิญเรานะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่แสดงออกให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่เรามีกันดีมาก
อือฮึ
นะครับ วันนี้การพูดคุยกันทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดีหมด นะครับ ท่านก็ให้ความเป็นห่วงเรื่องของ สถานการณ์ในพม่า
ครับ
ซึ่งผมก็ให้ความมั่นใจว่าทางประเทศไทยในฐานะที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้เคียงที่สุดกับพม่าเนี่ย
ครับ
เราก็มีพรมแดนอยู่สูงถึง 2,000 กิโลเนี่ย เราจะไม่ทอดทิ้งพม่าเราจะให้ เราได้มีการแจ้ง ผมได้แจ้งท่านไปว่าก่อนหน้านี้ท่านรองนายกปานปรีไม่ได้มาประชุมกับรัฐมนตรีต่างประเทศของอาเซียนทั้งหมด แล้วได้มีการบอกกล่าวว่าเราจะตั้ง
อือฮึ
Humanitarian Assistance ขึ้นมาเป็น committee ขึ้นมาแล้วมานั่งพูดคุยกันว่าจะช่วยเหลือยังไง
อือฮึ อืม
นะครับ ตรงนี้ก็ถือเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
นะครับ ซึ่งก็มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับที่ญี่ปุ่นก็มีแค่นี้ นะครับ ระหว่างเวลาที่เราพูดคุยเรื่องญี่ปุ่นเนี่ยที่มีการ ที่มีวงทั้ง3วงที่วันนี้พูดคุยไป ระหว่างก็มีการมีเบรก
อือฮึ
ผมก็คุยกับทางมี 4i มีการพูดคุยกันเป็นการส่วนตัว
ครับ
กับทางท่าน นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตของกัมพูชาด้วยเพราะว่าก็สนิทกันก็พูดเจอกันในหลายวงแล้ว
อือฮึ
ก็มีการพูดคุยกันในหลายเรื่อง
อือฮึ
นะครับ ไม่ว่าเป็นเรื่องของทางกงสุล ที่จะสร้างที่เสียมเรียบ ซึ่งเสียมเรียบเป็นเมืองที่มีนครวัดนครธม
อือฮึ
มีนักท่องเที่ยวเยอะ กงสุลไทยท่านก็ยืนยันสนับสนุนเต็มที่
ครับ
ท่านก็ขอขอบคุณมาที่เราไปเจอคราวที่แล้ว เรามีการช่วยทำให้คนกัมพูชาเข้ามาได้เมืองไทยได้โดยไม่ต้องมีพาสปอร์ต
อะฮะ
ก็ทำให้มีการแรงงานมี flow เกิดขึ้นได้ นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีหมดเลยนะครับ ได้มีการพูดคุยกันระหว่างทางอีกกับทาง เวียดนามท่านประธานาธิบดีเวียดนามก็มีการพูดคุยกัน ก็จะมีการรื้อฟื้น การประชุมครม.ร่วม
อืม
ซึ่งท่านเสนอบอกว่าให้ไปเดือน พฤษภาคม
อือฮึ
นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้วก็เราก็ในฐานะเราที่เป็นทั้งสองฝ่ายเป็นผู้ผลิตข้าวรายใหญ่ที่สุดในโลกสองราย
อือฮึ
ก็น่าจะมีการพูดคุยกันเรื่องราคาข้าว
อืม
นะครับ เพื่อทำให้พี่น้องเกษตรกรเรามีรายได้ที่ดีขึ้นนะครับ
อือฮึ
อีกเรื่องหนึ่งที่คุยกันกับทางด้านเวียดนาม ก็เขาก็เสนอว่าในฐานะที่ประเทศไทยเนี่ยมีนโยบายที่ค่อนข้างที่จะก้าวหน้า
ครับ
และมีประสบการณ์สูงในการที่จะทำเรื่องท่องเที่ยว
ครับ
นะครับ แล้วเราก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะสุดในภูมิภาคนี้แหละ
อือฮึ
ไม่ต้องพูดถึงหรอกนะครับเขาก็บอกว่าทำไมเราไม่ลองมาประชุมกัน
อือฮึ
โดยเอาลาว กัมพูชา เวียดนามแล้วไทยเนี่ย มาพูดคุยกันทำเป็นเหมือนกับเป็น committee
อะฮะ
แล้วเราโปรโมทการท่องเที่ยวทั้ง region เลย เวลาคนที่มาถึงที่นี่ก็จะมาเที่ยวทั้ง region เลย
อือฮึ
เอาจุดแข็งของทุกประเทศมาแล้วประเทศไทยเราก็เรื่อง connectivity เราก็ดีสุดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ได้เปรียบเวลามา
อือฮึ
land ที่นี่ ผมก็เลยเสนอว่าก่อนที่จะประชุม Joint Cabinet Meeting ที่เวียดนามเดือน พฤษภาคมเนี่ย ผมจะให้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาของเราเนี่ย
อือฮึ
เป็นโต้โผใหญ่ในการจัดประชุม กับรัฐมนตรีท่องเที่ยวเวียดนามลาวแล้วก็ กัมพูชา
อือฮึ
นะครับเพื่อทำการบ้านไปก่อน แล้วก็จะได้ คลอดรายการออกมาให้ได้ การสนับสนุนการท่องเที่ยวตรงนี้ ซึ่งก็ถือเป็นความริเริ่มสร้างสรรค์ที่ดีมากของท่าน นายกประธานาธิบดีเวียดนาม
อือฮึ
นะครับ ตรงนี้ ก็ไม่ได้เป็นการพูดคุยเป็นการพูดคุยแบบระหว่างที่เรา หยุดพักเท่านั้นเอง
อะฮะ
นะครับ แล้วก็มีการพูดคุยกับประธานาธิบดีโจโควี
อือฮึ
ของอินโดนีเซีย
อินโด
นะครับ ซึ่งท่านอยู่มา 8 ปีแล้ว แล้วท่านเป็นประธานอาเซียนด้วย
อือฮึ
นะครับ เป็นคนที่มีบารมีนะครับ แล้วก็ให้ทางประเทศทั่วๆไปให้ความเคารพ
ครับ
นะครับ ผมเองผมก็ได้เจอท่าน 3-4 หนแล้วในหลายๆเวทีเมื่อช่วง 3 เดือนที่ผ่านมา ก็ก่อนหน้านี้ก็ท่านก็ส่งตัวแทนมาเป็นนักธุรกิจมาคุยเกี่ยวเรื่องค้าข้าว
อือฮึ
นะครับ เมื่อสักอาทิตย์ที่แล้ว บอกว่าเนี่ยที่ถ้าจะมาเจอเขาเนี่ยจะคุยเรื่องค้าข้าว ท่านก็บอกว่าท่านมีความ วันนี้ก็มาเจอกันก็เลยจะบอกว่าตกลงยืนยันนะ ว่าจะขอซื้อข้าวไทย 1 ล้านตัน ปีนี้ แล้ว1 ล้านตันปีหน้า ผมบอกท่านพูดผิดป่ะครับ ปีนี้มันอีกแค่ 20 วันเองนะเขาบอกเปล่า
อือฮึ
เขาจะเอา1 ล้านตันปีนี้ปีนี้ก็บอกมีแค่ไม่ถึง
โอ้โฮ
20 วันนะครับ เขาบอกไม่เป็นไรถ้าไม่ได้ก็เอาเป็น2 ล้านตันปีหน้า
อื
นะครับก็เป็นก็แล้วก็อาทิตย์หน้าหรือว่าอาทิตย์แรกของปีใหม่เนี่ยท่านให้ชื่อมาแล้วจะมีคนบินมาติดต่อกับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรของเรา เพราะนั้นก็น่าที่จะทำให้ราคาเรามีความต้องการสูงขึ้นในตลาดโลกทำให้ราคาน่าจะดีขึ้นได้ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี แล้วก็ท่านเองท่านก็สนใจทางด้านเรื่องของการทำ Land Bridge เพราะว่า มีนักลงทุนที่อินโดนีเซียสนใจจะมาลงทุน ตรงนี้ก็จะนัดเข้ามา ต่อไปนะครับ
ที่ได้เจอกับท่านนายกญี่ปุ่นด้วยเป็นการส่วนตัวนะครับ ก็ ท่านนายกได้ฝากอะไรถึงไทยให้ช่วยสนับสนุนญี่ปุ่นต่อไป
ฝากให้ญี่ปุ่นสนับสนุนไทยหรือไทยสนับสนุนญี่ปุ่นนะฮะ
ไทยสนับสนุนญี่ปุ่น
ผมฝากหรือท่านฝาก
ท่านขอ
ท่านขอไม่มีครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีการพูดคุยกันมาตั้งแต่ก่อนประชุมแล้วนะครับ ว่าท่านก็ทราบดีอยู่จากข่าวที่พวกท่านเสนอไปทั้งหลายเนี่ยว่าผมมาถึงก่อน2 วัน
อืม
แล้วก็ได้มาพบปะพูดคุยกับนักธุรกิจ
ครับ
ยานยนต์อยู่แล้ว ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดติดตามข่าวผมพูดคุยมาตั้งแต่วันแรกๆที่ผมเข้ารับตำแหน่งแล้ว
อืม
ผมเข้าใจว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ นะครับว่าเรื่องของรถยนต์สันดาปเนี่ยที่ญี่ปุ่นมาเนี่ยเป็น supply chain ที่ใหญ่ และเป็นนักลงทุนที่ใหญ่ที่สุดเนี่ย เขาต้องการความช่วยเหลืออย่างไรนะครับในการที่เขาจะผ่านเปลี่ยนผ่านไปสู่เรื่องของ EV ได้
อืม
นะครับ ซึ่งท่านก็ไปก็อย่างที่บอกอ่ะท่านก็บอกขอบคุณมาก ท่านก็ทราบข่าวอยู่แล้วเพราะผมไปเจรจามาตั้งแต่วันศุกร์แล้ว นะครับแล้วเจรจากับ
อืม
มีทั้งประธานของทุกบริษัทเข้ามาประธานโตโยต้าเองก็มา โตโยดะเองก็มาซึ่งเป็นเจ้าของซึ่งเป็นหนึ่งใน Member Family
อืม
นะครับ นิสสันก็มาฮอนด้าก็มานะครับ แล้วก็ จริงๆบริษัทเหล่านี้อยู่ในประเทศไทยมานานมาก มีประธานเป็นคนไทยด้วย
อืม
ใช่ไหมครับเพื่อความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างจะแน่นแฟ้น
อืม
แล้วบังเอิญผมก็รู้จักกับทุกท่านอยู่แล้ว คุ้นเคยกันอยู่แล้วในวงการธุรกิจ
อืม
นะครับแล้วก็ยืนยันครับว่าเราไม่ทอดทิ้ง แล้วก็ ช่วยเหลือกันดีนะครับ แล้วก็ลงทุนในภาคอื่นด้วย อย่างเช่นมิตซุยก็ จะลงทุนในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อวานนี้เรื่องของ aviation fuel นะครับ หรือการเรื่องของ gas exploration นะครับ
ครับ
ดีครับมาที่นี่รู้สึกว่า สบายใจ คนรู้ใจกัน แล้วก็มีความผูกมัดกันมานานนะครับ แล้วก็ ทั้งตั้งแต่ระดับราชวงศ์
อืม
ระดับรัฐบาล ระดับนักธุรกิจ ถึงระดับประชาชน นะครับ เพราะฉะนั้นสานสัมพันธ์กันแน่นแฟ้นมาก
อืม
ไม่หนักใจเลย แล้วก็คิดว่าเราก็คงดำเนินการทางด้านการทูตการค้าไปได้ด้วยดีนะครับ
อืม
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมาก กระทรวงต่างประเทศเองก็ ทำ groundwork ไว้ดีมากในหลายเรื่อง เพราะมีการเจรจากันแล้ว พบกันที่ซานฟรานซิสโกเอเปกท่านขอมาว่า ขอนักธุรกิจญี่ปุ่นเข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทยได้โดยไม่ต้องขอวีซ่า
อืม
เราก็ทางกระทรวงต่างประเทศก็อำนวยความสะดวกให้ภายใน30 วัน
อืม
ใช่ไหมครับไม่ ประมาณนั้นผมทราบวันที่16มั้งวันนี้วันที่อะไร
วันนี้ 17
17 17ก็เดือนหนึ่งพอดีผมก็มาแจ้งท่านบอกเรียบร้อยแล้ว
อืม
ใช่ไหมซึ่งสำหรับเรื่องนี้แล้วบางทีเราก็คิดว่ามันต้องใช้ขั้นตอนอะไรขั้นตอน ทางกระทรวงต่างประเทศเราเองก็เห็นก็เข้าใจว่าญี่ปุ่นเป็น partner ที่สำคัญ
ครับ
นะครับในการทำธุรกิจเนี่ยก็ยิ่งทำให้การเข้ามาทำธุรกิจเนี่ยเอื้อประโยชน์มากยิ่งขึ้น
อืม
เอื้อประโยชน์ต่อการลงทุนต่อไปในอนาคตได้อีก
อืม
นะครับ
ท่านนายกเห็นตอนนี้เนี่ยหลายกระทรวงเองก็ออกมาพูดถึงของขวัญปีใหม่ของประชาชนด้วย ตรงนี้จะมีการแถลงอย่างเป็นทางการเพื่อให้กับประชาชนด้วยไหมครับ
ของขวัญปีใหม่ของประชาชน
จากรัฐบาลให้ประชาชน
จากกระทรวงจากรัฐบาล
อ๋อ ผมว่าที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะครับ ในฐานะที่เป็น นายกรัฐมนตรีเนี่ยแล้วก็ถูก
ครับ
เลเบลว่าเป็นนักการเมืองเนี่ยนะครับนักการเมืองเนี่ยเราบางทีเราก็ลืมไปว่าเราเป็นนักการเมืองนะเรามัวแต่เล่นการเมืองหรือเปล่า
อืม
นะครับผมเชื่อว่าตอนนี้เวลานี้เราไม่ใช่มาเล่นการเมืองเรา มาทำการเมืองเพื่ออะไร เรามาอยู่ตรงนี้เพื่ออะไรเรามาเพื่อยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน
อืม
นะครับสิ่งที่ทุกวันทำอยู่เนี่ยผมก็ถือว่าเราต้องมาทำประชาชนอยู่แล้ว
ครับ
นะครับถ้าเกิดจะถามบอกว่าเป็นของขวัญอะไรเนี่ยผมก็ขอยืนยันว่า คณะรัฐมนตรีนี้ทุกท่านไม่ใช่ตัวผมคนเดียวคณะรัฐมนตรีทุกท่านเนี่ยบุคคลที่เกี่ยวข้องคณะที่ปรึกษา นะครับทางสำนักเลขาธิการนายกทุกคนเนี่ยทำงาน อย่างไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย นะครับเราจะพยายามทำเต็มที่เพื่อยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ให้ดีขึ้นกว่าที่เป็นมานะครับนี่ก็คือเป็นคำมั่นแล้วกันใช้คำนี้ดีกว่า นะครับ
ก็คือว่าทุกอย่างที่ทำเป็นของขวัญให้กับประชาชนอยู่แล้ว
ก็คอยดู ก็พยายามเต็มที่ครับ นะครับบางก็หวังว่าบางอย่างก็คงถูกใจบางอย่างก็ยังไม่เป็นที่เพียงพอ นะครับก็เข้าใจได้ถึงความรู้สึก นะครับเพราะว่าเราเองเราก็ มีปัญหาอยู่ในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเสมอภาคความเท่าเทียมปัญหาเศรษฐกิจต่างๆนานาแต่ว่า
อืม
เราก็ทำอะไรได้เราทำก่อน
ครับ
นะครับอะไรที่ใช้เวลาเราก็ต้องทำกันไป นะครับหลายๆเรื่องก็ต้องใช้ เก็บข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อต้องตัดสินใจก่อนตัดสินใจต้องตัดสินใจ ด้วยข้อมูลที่พร้อม
อืม
ด้วยความรอบคอบ
อืม
นะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ไม่ก็